นี่นะคะก็จะเป็น คลิปพิเศษนะคะ ที่แอนเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เลย แล้วก็จะทำก็คือจะเป็นคลิปที่แอนจะพาป๊าไปใช้ชีวิตกรุงเทพ2 วันนะ ก็คือพอดีว่าเนื่องจากเราสองคนว่า มีธุระที่กรุงเทพพอดี เราก็เลยว่าเราจะทำคลิปกัน แล้วคือเมื่อสักครู่นี้นี่คือพาป๊ามาเที่ยวห้าง Terminal 21 นะคะ
การขึ้นรถไฟครั้งแรกเลยที่ประเทศไทย
นี่ ก็แอนก็ได้พาป๊าไปเปิดโลกของ food court เป็นไง
ถูกมาก
<laughs> ใช่ราคาถูกมากคือ100อ่ะกินได้2
<laughs>
ถึง 3อย่างเลยนะ แล้วตอนนี้นะคะแอนกับแอนอ่ะก็กำลังจะพาป๊าไปนั่งรถไฟฟ้าเป็นครั้งแรก ป๊าเคยนั่งไหม
ไม่เคยเลย
<laughs> ไม่ได้มากรุงเทพนานแค่ไหนละ
ในประเทศไทย โอ้ยเป็นสิบสิบปีแล้วแต่การนั่งรถไฟไฟฟ้าครั้งแรกอะดันไปนั่งที่ญี่ปุ่นมาก่อนแต่ประเทศไทยไม่เคยนั่งเลย
เป็น 10 อ๋อใช่ <laughs> โอเค เดี๋ยวพาป๊าไปนั่งรถไฟฟ้ากัน ให้ป๊าหัดซื้อเองนะคะ หัดซื้อเหรียญเอง
<laughs>
อ่ะป๊ากด
อะไร
สยามอยู่แถวๆย่านนี้อ่ะเห็นสยามไหม
นี่
อ่ะกดตรงปุ่มสยามนี่อันนี้
อ้าว
นี่มันก็จะขึ้นว่าสยาม
กดที่สยามอีกที
อ่ะใช่มันจะคนละ28 บาท
สยามเลยนะ
อ่ะไม่ใช่ป๊ากด
สอง
จำนวน2 คน อ่ะ
50 55 56
<laughs>
อ้าว
ใส่เลยเดี๋ยวมันยกเลิกแล้วเห็นไหมไม่ทัน
อ้าว
ใส่เลยช่องนี้ เอาเหรียญ <laughs> เอาแบงก์ก่อนแบงก์ก่อน
แบงค์อะแบงค์ใส่ตรงไหน
เอาอันนี้มันตู้เหรียญอย่างเดียวนี่ว่าเอาผิดเหรียญผิดคู่นี้นี่คือไปตู้ผิดนะคะไปตู้ที่ไม่มีช่องใส่แบงก์อ่ะเดี๋ยวมากดใหม่
นี่นะ
อ่ะโอเคจอด56 บาทเอาเหรียญเอาบัตรใส่ก่อน
ใส่นี่ก่อน เหรียญนะ เอ้า
เอาป้าใส่แค่แบงก์เดียว
ก็ใส่ทีละแบงค์เลย
ใส่ทีละอัน
เฮ้ย
นั่นไงมันดูดแล้ว ทำไมใส่ยากเย็นขนาดนี้
อืมเอาเหรียญใส่นี่
เราก็ใส่เหรียญ วุ่นวายมากค่ะ อ่ะออกมาแล้วเอาได้เลย หยิบออกมาเลยตังทอนด้วย
เฮ้ย มีทอนอีกบาทนึงนะ
ก็ป้าใส่เกินเดี๋ยวป้าต้องแตะอันนี้นะแตะตรงไหนก็ได้แท็บ แค่ซื้อตั๋วโดยสารคือวุ่นวายมากค่ะ วุ่นวายมาก
ซื้อตั๋วเมื่อสมัยยุค80ยุคเราอ่ะ ก็มีกระบอกเก็บตังค์ไงแป๊บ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 มา
นั่นมันรถเมล์ปะ
ใช่
คือทันสมัยนั้นเหรอ
จ่ายตังค์เสร็จแล้วก็รูดที่บัตรฉีกมาให้เรา เดี๋ยวนี้มันใช้เป็นบัตรเสียบเลยงง
อ๋อ อ๋อก็ทันสมัยยุครถเมล์นะคะ นี่ก็ได้สถานที่แรกนะคะ ที่จะพาป๊าไปเดินในสยามนะคะ ก็คือถ้าไม่พาที่เนี่ยก็ถือว่าตกเทรนด์มากนะคะ นั่นก็คือสถานที่จัดงาน Pride Month นะคะ ที่เพิ่งจบไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง นี่พาไปเดินซินี่คือถนน แห่งความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพศเชื้อชาติศาสนานะคะ เอาหมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุนหน่อยหมุนหน่อย โอเค นี่อันนี้ อยู่ในกล้องนี่ อันนี้เขียนว่า love นี่ก็เป็นบริเวณหน้าห้างนะคะ เขาจะมี ตัวเวที โอเคฟ้าเคยมาพารากอนยัง
เหรอ
เคยมาพารากอนไหม
ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ในขณะที่ลูกเมียนี่คือ
หนีมากันหมดทุกครั้งเลย
มาเดินจนพื้นเงานะคะ
ใช่
<laughs> โอเค เดี๋ยวพาป๊าไปเดิน
เขาไม่เคยให้ตาม
โอ้ป้าบ้านไง อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาป๊าไปเดินย่ำดินแดนแบรนด์เนมของเมืองไทยนะคะ
ได้ ต้อง จัง แล้ว
เขาบอกป๊านะคะ ว่าเสื้อผ้าที่อยู่บนหุ่นเนี่ยคือมูลค่าเป็นแสนนะคะป๊าเลยแบบมาดูมันแพงอะไร <laughs> กระเป๋าก็เป็นแสนแล้วค่ะ รองเท้าชุด <laughs> เอาไหมคะ เอาไม่เอา
น่าสนนะว่าจะดูสักชุดหนึ่ง
กล้าคิดเนาะ
คิดเฉยๆแต่ร้านค้าก็สวยนะ
กำลังชอบชื่นชอบการตกแต่งของห้างอยู่นะคะ อันนี้เราเดินจากโซนแบรนด์เนมมาเป็นโซนอาหารแล้วนะ นี่ เดี๋ยวจะพาป๊าไปหา อะไรซื้ออะไรกินเล่นนะคะ ร้านโปรด กาเลต มีรถเยอะมากหลายขนาด
โอ้รถเยอะแยะ
ป๊าน่าจะยังไม่เคยกิน
ช็อกโกแลต peanut butter
นะเดี๋ยวจะให้ป๊าได้ลองชิม ป๊อปคอร์นแสนอร่อย <laughs> ป๊าสั่งช็อกโกแลต peanut butter นะคะ ส่วนแอนสั่งถุงใหญ่รส อัลมอนด์ caramel crisp กับ cheese corn เป็นการเดินที่ไม่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะ <laughs> พานะคะ พาฟ้ามาพักดื่มน้ำชื่นใจ ที่คาโมเอล กินมาร้อยวันพันปีนะคะ ไม่เคยได้ของนะ เนี่ย พอมากับป๊าได้ของแถม แล้วก็อยากชิม ชิม ก็สับลูกอมร้าน
บลูเบอร์ รี่
Candy Crush อะไร
บลูเบอร์รี่
อร่อยไหม หวานหวาน
หวานกรอบ
เดี๋ยวจะพาป๋ามากินไอติม เม็ดๆนะคะ นี่
เม็ด
<laughs> เป็นเม็ดๆมีหลายรสมาก นี่ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ รส choco banana cotton candy แล้วก็ช็อกโกแลตมิ้นท์แรกชิมรสแรกก่อน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตมิ้นท์ตักเลยอันนี้ออกให้
มิ้น ไม่เป็นไร
เป็นไง อร่อยไหม
นุ่ม
<laughs> อร่อยไหม
หวานเย็นหอม ชื่นใจอ่ะอร่อย
จากสยามเซ็นเตอร์แล้วเดี๋ยวแอนจะพาป๊าไปเที่ยวเกาหลี เราจะพาไปเที่ยวแถวตลาดเมียงดง เมียงดงเมืองไทย
เมืองไทยก็ตรงเมี่ยง
เมียงดงจริงๆเดี๋ยวพาไปดู ถึงเมียงดงแล้วเมียงดงเมียงดง ฟ้า อันนี้เป็นถนนเส้นที่เมื่อก่อนมีรถผ่านไปมาแต่ตอนนี้คือเป็นที่สำหรับคนเดินนะคะ เหมือนเมียงดงแบบย่อมย่อมแบบมินิมินิ
ดงเมืองไทย
ใช่ ยังไงพามาเที่ยวเกาหลีทริปก่อน
อืม แต่บรรยากาศ
<laughs> บรรยากาศได้ไหมได้ไหม
ได้บรรยากาศ
ได้ใช้ได้เห็นนะออกแล้ว คือมันก็เดินแบบชิวๆอ่ะ เดินแบบวัยรุ่นเกาหลี เอาวัยรุ่นสไตล์วัยรุ่นเกาหลี เป็นไงมั่งไม่ได้มาสยามกี่ปีแล้ว
โอ้ย20-30 ปี30 ปีขึ้นอ่ะ
โอ้ โอเคเลย
มานั่งแถวแถวบันไดสยามอะ ตอนนี้บันไดมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
หาบันไดนั้นเจอไหม
บันไดไม่เจอแล้ว
<laughs> มันเปลี่ยนไปมากอ่ะมันแบบกว้างใหญ่อ่ะ
เหมือน
เนี่ยดู เจริญมากเจริญไปหมดเลย
มันเหมือนอะไรอดีตชาติอ่ะกับปัจจุบันชาติอ่ะ
<laughs> เป็นอดีตชาติเลยทีเดียว มาลองนะ มีป๊าป๊ามาช่วยดูนะคะสวยไหมคะ
สวย
สวยมากใช่ไหม
เออ
<laughs> มาลองเสื้อผ้านะคะส่วนป๊าป๊านั่งรอข้างหน้า ตอนนี้นะคะ แอนก็พาป๊ามาทานอาหารมื้อเย็นนะคะ เป็นร้านอาหารเกาหลี สั่งแบบไม่อลัง สั่งแบบเล็กๆ <laughs> อันนี้เป็นจาจัง อันนี้เป็นโอเด้งทัง อันนี้เป็นซุปดักแด้ อันนี้เป็นต๊อกบกกี ร้านจากึมซอง
มื้อเย็น
มื้อเย็นนะคะ อร่อยไหม
แกงส้มเลย
เหมือนแกงส้ม <laughs> ป๋าบอกอันนี้เหมือนแกงส้ม สวัสดีวันที่2วันนี้นะคะ เราไม่ได้พาป๊าไปลำบากลำบนด้วยการนั่ง BTS แล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เรามีคนขับรถมาให้นะคะ คนเดิม เย่เย่เย่ วันนี้จะพาป๊าไปช้อปปิ้ง หรือว่าป๊าพาเราไปช้อปปิ้งก็ไม่รู้ <laughs> โอเค จะไปห้างสุดโปรดของแอนนะคะ แอนชอบไปซื้อเสื้อผ้าที่ห้างนี้มาก ก็คือห้างยูเนียนมอลล์เย้วันนี้เดี๋ยวแอนกับจุนจะพาป๊าไปกินร้านโปรดของเรานะคะ ที่อยู่ในยูเนียนมอลล์ นี่ป๊ามาหน่อย นี่ค่ะ เป็นชื่อว่าร้านฮ้านเจ้าเหนือ 3 คนค่ะ มาเล่อันนี้เป็น แกงผักหวานปลาย่างไข่มดแดงของโปรดของแอน ไม่ใช่ของป๊า แต่อยากแนะนำให้กินนะจ๊ะ อันนี้คือเซตออเดิร์ฟนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำพริกหนุ่ม อันนี้เป็นแหนมหมกไข่ป๊าชิมสิ ก็ อิ่มมากค่ะ อิ่มไหมคะ
อิ่ม
อิ่มตึงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช็อป พาป๊าไปช้อปปิ้งนะคะ เป็นร้านที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นร้านสูทที่แบบว่าเป็นสูทลำลอง สูทเก๋ๆ ดูเท่ๆ ดูเกาหลีนะคะ เดี๋ยวจะพาป๊าไปลองสูทนะคะ ลองส่องกระจกดู ลองส่องกระจกดู ได้ไหม
เขาใส่เป็นนี้เหรอใส่ตัวใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ มันมีไซส์
อ๋อ
ลอง อันนี้สวย ใส่กันกำลังดี
สีทอง เลย
นี่ ดูดีเลย หล่อเลย เป๊ะ เป๊ะไหม ลองยกแขนสิได้ไหม ตึง
เอ้ยตึง
นี้มาลองอีกร้านหนึ่งนะคะ
ชอบกระดุมแบบนี้มากกว่า
อันนี้เป็น
เข้าทรงดีด้วย
เมื่อกี้ได้สีเบจนะ ตอนนี้
เข้าทรงดีด้วย
ได้สีน้ำตาลเข้ม
ตัวนี้ work เนี่ย
เป็นไง ดีไหม
อืม
โอเค ทรงสวย ได้ของแล้ว สรุปรู้ชื่อร้านนะคะ ชื่อร้าน Urban Studio นะคะ
เราอยู่ไม่ครบเลย
โอเค
เอ้ยต้องถือสองลูก
อ๋อ อันนี้ของร้าน 12.51 บรรลุยัง บรรลุยัง
ยัง
ยังขาดอะไรอีก
มียีน
เกงยีน อ่ะ โอเค ไป เราไปร้านนิยมยีนกัน ใช่ไหม ได้กางเกงแล้ว สรุปไม่ได้ไปร้านนิยมยีนนะคะ เพราะยังไม่ทันจะถึงร้านไหนนะคะ เราอยู่ที่ร้าน
ที่นิยมก่อน
แคปเปอร์นะคะ ยีนราคาย่อมเยา
กลับมา คนให้ครับผม
ได้กี่ตัว
สองตัว
ได้ 2 ตัว
สีดำป้าไม่มี
ได้กี่บาทได้ไหมจ่ายไปกี่บาท
ตัว390
โอ้โห เซล
ราคาถูกใจคุณแม่มากเลย
โอเค <laughs> เดี๋ยวแอนจะพาป๊าไปดูที่กินมาม่า จริง วันนี้ที่กินมาม่า
ที่กินมาม่า
ใช่มี
มีด้วย
แอนกับจุนเคยไปกินกันมาแล้ว ต้องกินมาม่าที่นี่เท่านั้นนะ มันไม่เหมือนที่อื่น ไม่เหมือนจริงๆ นี่แหละค่ะ ที่กินมาม่า Good Noodle เดี๋ยวจะพาป๊าไปทัวร์
ปรุงเองครับ
ใช่
เลือกบะหมี่เลือกแล้วก็มาเลือก ปิ้งแล้วก็ไปเทน้ำร้อนตรงนู้น
อ๋อ
ใช่ ก็คือวิธีก็คือเราเลือกมาม่ามานะคะ จะเป็นแบบซองหรืออย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ไปซื้อ นี่ นี่ มันก็
ที่ใส่ประกอบ
ใช่เนี่ย
มีข้าวโพดมีผัก
เห็นไหมเขาจะมีราคาบอกอันนี้แบบ10บาท10 บาทอะไรอย่างนี้
อ๋อ มีไข่
ผักใช่ อันนี้จะเป็นพวกแบบเนื้อสัตว์ พวกแฮม พวกชีส
เราต้องหยิบไปแล้วก็ไปจ่ายเงินก่อนแล้วไปปรุงใช่ไหม
ลูกชิ้น ใช่ จะมีตั้งแต่แบบของเกาหลี อันนี้ของอะไร
จีน
ของจีน อันนู้นเป็นญี่ปุ่นกับเกาหลี
เฮ้ยเรามีดาวด้วยของลายเวียดนามป่ะ
ไหน
มันมีดาวเนี่ยอันนี้มีดาว
จีน
อันนี้เวียดนาม
อ๋อ
อันนี้เวียดนาม
เออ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 
เวียดนามอันนี้จีน
ใช่ โหมีหลายอย่าง
นี่ของไทยเราอยู่นี่
อ๋อ อันนี้เป็นของไทยอ่ะนี่
ใส่น้ำร้อน
ใช่
แล้วก็มาปรุงกันตรงนี้
เนี่ยใช่ นั่นแหละ
ยาวไปนู่นเลย
ใช่ อันนู้นก็จะเป็นเครื่องที่ปรุง
ได้ครับ
เขาก็จะมีวิธีบอกว่าแบบ โอเค ใส่บะหมี่ท็อปปิ้งนะ ขั้นต่อไปสแกนบาร์โค้ดที่อยู่ข้างชามกับเครื่องดื่ม แล้วก็วางถ้วยบนตัวเครื่องกดปุ่ม Start Cooking ปึ๊บ เท่านั้นแหละ แล้วน้ำร้อนก็มา นั่นแหละ แล้วมันก็จะต้มบาเห็นไหม ขออนุญาตถ่ายของเขากัน นี่ ตอนนี้เรามานั่งกินเพื่อฆ่าเวลานะคะ
ร้านอะไรฮะ
ร้านเคียวโลเอ็น
การฆ่าเวลาของเราคือกินทุกมื้อเลย
<laughs> นี้มันช่วงนี้มันเป็น season ของลิ้นจี่ เขามีเมนูแบบเป็นลิ้นจี่ มีลิ้นจี่คากิโกริด้วย ก็คือเป็นพวกแบบน้ำแข็งใสปั่นลิ้นจี่ ส่วนเมื่อกี้อัน เอ้ยมีชุด roll cake เครปลิ้นจี่ อันนี้ตามรูปนี้เลย มาแล้ว อันนี้สมูทตี้เบอร์รี่ของคุณพ่อนะคะ อันนี้เป็น ซีซอลิ้นจี่โซดา ตอนนี้หิวยังคะคุณพ่อ <laughs> คืออันเนี้ย
ดูน้ำเป็นแก้วบนเริ่ม
คือรู้นะว่าทุกคนยังไม่หิวแต่ว่าอันนี้เป็นทริปบังคับเพราะเราตั้งใจพาป๊าไปเที่ยวนะคะซึ่งก็คือเราจะต้องไปเยาวราช <laughs> เดี๋ยวจะพาป๊าไปลองกินของอร่อยที่เยาวราชเดี๋ยวไปดูว่าทำไมคนก็ถึงชอบไป
อะไรที่ดังๆเยาวราชอ่ะ
กินชอบไปสตรีทฟู้ดเยาวราชกันโอเคไปกันเลยป๊าเคยเดินเยาวราชไหม
30 กว่าปีแล้ว
โอ้30 กว่าปี นานนะ นี่
อยู่เรื่องกิน
ลอดช่องสิงคโปร์
แต่เรื่อง
นี่อะไปกินลอดช่องสิงคโปร์แล้ว <laughs> ไหน ไม่ได้กินนานแล้วใช่ไหม
40 ปีแล้วป่ะ
40 ปี
ในรอบ40 ปี
30-40 ปีกันเลยทีเดียวโอเคสตรีทฟู้ดของจริงเดินไปกินไปหอมขนุนนะ
ไม่หวานหรอกแต่หอม
สดชื่นนะ
อืม
<laughs> ทรงเต๋อ ร้านโปรด
ไปทำแบบนี้ไปเจอชิม
อั นนี้เป็น อันนี้อันแนะนำมาก
อะไร
เผือก
ชื่อธรรมดามากเลย
ชื่อเต็มจำไม่ได้
แล้วก็ ใช่ครับ
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวเนาะ
หน้าตาคือรีวิวไม่ได้นะจะต้องแบบ เอาใหม่เอาใหม่เทคใหม่
Round 2. Ready, go!
อะไรบอกไปด้วย
ไป อะไรกระสับสาบอะไรก้อนกุ้งสักอย่างอ่ะปลาเลือกเป็นปูอัด
สลับกันทอดมาดูไงอืม
เดี๋ยวเปาทอดอะไรสักอย่าง ไม่มีไส้หรอ อ่ะ ทุกคนจำหน้าตาเอานะคะแล้วก็ไปเทียบกับรูปเมนูเอา
หน้าตาเหมือนเกี๊ยวซ่า บวย
บวย
เขาเรียกอะไร
ง้อไบอันนี้จำชื่อได้แม่นสุดละเพราะชื่อแบบเอกลักษณ์มาก
โอ้ยกรอบมากเลย
อารมณ์แบบเปียทอดอย่างงี้ปะ
อืมปอเปี๊ยะทอดป่ะ
คนงอใบคืออึ้งไปเลยอร่อยมากคือกัดแล้วมันเหมือนมันเป็นน้ำเยิ้มๆข้างในอ่ะ รสผักแต่ว่ามันหอมอะเหมือนเห็ดหอมด้วยเนาะ โอ้ยไม่รู้อะมากินเองเหอะอร่อยจริง
มาเจอสำนักเส้าหลินเข้าไปงอบายสนุกไปเลย
นี่ก๋วยจั๊บนายเอก ถึงแล้วแต่ต้องต่อคิว คิวยาว มาแล้วก๋วยจั๊บนายเอก สั่งมา2ถ้วยนะคะถ้วย70 บาท ก็อันนี้ที่จริงแอนอยากกินเป็ดตุ๋นมะนาวดองนะแต่ว่าเป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองแต่ว่าเขาหมดก็เลยเหลือดอกไม้จีนต้มแทน ไง อย่างที่ชอบคือต้องเพิ่มพริกไทย 1 ช้อนโต๊ะ
ไทยเยอะ
ต้องเพิ่มพริกไทยอีก1ช้อนโต๊ะถึงจะเป็นรสที่ชื่นชอบนะคะ ไงบ้างโอเคไหม ป้าเคยกินไม่เคยกินก๋วยจั๊บน้ำใสใช่ไหม
กินแต่น้ำข้น
อ๋อที่จัน
ไม่กินกับน้ำใส
ที่จันมีแต่ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะจะออกรสหวานแต่อันนี้จะแบบน้ำใสออกพริกไทยพริกไทย อันนี้ร้านเด็กสมบูรณ์นะคะ
กินที่ไหน
นี่นี่
นี่มันได้
เขามีไอศกรีม
จะลองอันไหนอ่ะ
ต้องลองซีอิ๊วดำสิคะ เขาบอกมีรสซีอิ๊วดำกับรสบ๊วย
เอาซีอิ๊วดำถ้วยหนึ่ง
นี่ไอติมรสซีอิ๊วดำ อันนี้เป็นไอติมซีอิ๊วดำเด็กสมบูรณ์นะคะ
ไงดึงเลย
ดูดิ กินเหมือนอะไรเดี๋ยวบรรยาย
อ่ะชิมสิชิมสิ
ยอดเลยนะ
เป็นไงป้าป้อนแอนบ้างไง
อร่อยแบบแปลก
อร่อยอะแต่แม่งนิดนึงแต่ก็ไม่น่านะแต่ก็อร่อย นะ ตอนแรก
ๆอร่อยแบบแปลกๆเคยลองกินอยู่ไหม
เออ
นัวนัวดีอ่ะ
คิดภาพว่าเมื่อกี้มันคงมันไม่น่าลึก
มัน คือหวานซีอิ๊วหวานซีอิ๊วเขาอะแหละ
เออใช่อ่ะ
เอามาลองชิ้นหนึ่ง
เอาชุดหนึ่งครับ
อันนี้อะไรกะล้อจี้เหรอ นี่ นี่ กะลอจี้ เงียบ
กรอบนอกนุ่มใน
เหรออร่อยไหมกรุบกรุบ
งาด้วย อร่อย
ป้าไหน หอมงา กรอบอะไรรู้ไหมกรอบน้ำตาล
กรอบน้ำตาล
ไอ้ตรงรสนี่คือน้ำตาล
เอ้ยแป้งด้วยแป้งด้วยรอเล่นอร่อยอร่อยไม่เคยกินเลย
มันนั่น
หอม
มันทอดมาใหม่ๆไง
หอมงาเหมือนงาเขาคั่วมา
ก็เลยกรอบ
อร่อยชิมชิม
เชียงเลี้ยงมันคือน้ำอะไรเหรอครับ
เชงเลี้ยงเป็น
อ๋อจับเลี้ยง
อ๋อ
เอาอะไรเอาเชียงเลี้ยง
เอาน้ำรากบัวเหรอ
จับเลี้ยงกับยาสด
อ๋อเอารากบัวป้าชิมรากบัวใช่ไหม
เอาเชียงเลี้ยงอันหนึ่งด้วยไหม
เชงเลี้ยงอันนึงแล้วก็รากบัวอันนึงค่ะนี่มากินเจ๊เคงหมึกย่าง
เชียงเลี้ยงด้วยแก้ว
ชิว ได้แล้ว เดี๋ยวจะจบท้าย จบคลิปไปด้วยปลาหมึกนะคะป้าเป็นไงบ้าง2 วันที่อยู่กรุงเทพ
อิ่ม
อิ่มแน่น อร่อย
จุก
จุกมาก อ้วนขึ้นไหม
พุงป่องเลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าอาจจะพาแม่พาน้องมาด้วยนะคะเดี๋ยวไปก่อนนะบ๊ายบาย